สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับอันนี้ก็คือคลิป reaction นะครับตัว Official Trailer นะครับซีรีส์เรื่องใหม่จาก จี เอ็ม ที วี นะครับกับ Boys in Love นะครับกับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เปิดตัว New Gen ละกันประมาณว่าเป็น New Gen น้องใหม่เนาะของอ่า จี เอ็ม ที วี นะทุกคนซึ่งอ่ะจากที่แบบเปิด cast มาในวันที่ประกาศ line up อันนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบห้า ถูกปะเออเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เลยที่เอ่อฉายแล้วทุกคนใดๆเลยคือ สองพันยี่สิบสี่ ยังดูกันไม่หมดเลยนะ <laughs> แต่ก็ดีใจนะเพราะว่าอ่ะเขาเห็นเขาก็ในโลกโซเชียลเนาะเขาก็ตั้งท่าจะเปิดเทอมเปิดเทอมมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นเปิดสักทีตอนแรกเรานึกว่าจะเปิดต่อจาก Tempo ด้วยซ้ำเนาะแต่กลายเป็นว่าเป็น Sweet Tooth มามาเปิดต่อมา on ต่อนะคะทุกคนแล้วก็อ่ะเป็นเรื่องนี้นะฮะทุกคนซึ่งก็น่าจะมาต่อมาอ่ะต่อจากสายรหัสเทวดาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว trailer ตัวนี้นะทุกคนไปดูแบบ Official กันได้นะทางช่อง YouTube ของ จี เอ็ม ที Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปดู reaction กันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันนะครับส่งมาเป็น Super Thanks ได้นะหรือจะสมัครมาเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่าตัว Official Trailer นะครับ Boys in Love นะครับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักกันเลยดีกว่าครับ
เปิดเทอมม หก วันแรกสำหรับคนน่าเบื่ออย่างผม ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เพื่อนก็กลุ่มเดิม เรียนอะไรก็แบบเดิม
ครูมีจ็อบติวมาให้อ่ะเขาให้ค่าติวตั้งสามหมื่นเลยนะเชน
ๆสามหมื่นเลยเหรอครับ งั้นเริ่มจากทำ pre-test ก่อนเลยละกัน เริ่มจากเรื่องเซตเลย
เอาพิซซ่าเลเวอร์หรือพิซซ่า deluxe กูขอไปห้องน้ำก่อนได้ปะพิซซ่ามาแล้วถ่ายคลิปตอนกูแกะให้หน่อยดิ
เอาจริงๆ ถ้ามึงไม่อยากติวก็ไม่ต้องติว
มึงซีเรียสเกินไปปะวะ คนอย่างมึงสะกดคำว่าสนุกเป็นมั้งปะ
ส่วนนี่ไอ้คิม เพื่อนสนิทที่ชีวิตเหมือนเดิมคล้ายผม ต่างกันแค่ของมันคือ อกหักเหมือนเดิม
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ย ใครวะ
กูรู้แล้วว่าที่ผ่านมากูหักเพราะอะไรเพราะรักแท้รอกูอยู่นี่ไงล่ะ
เฮ้ย
ดูชมรมอยู่เหรอ
คิมจะเข้าชมรมไหนเหรอ
ชมรมวรรณกรรมอ่ะ
กูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยแชร์หนังสือที่ตัวเองชอบมาคนละเล่ม
แฮมเล็ตของวิลเลียมเชคสเปียร์ครับ
The Catcher in Rye ครับทำให้ชีแล้วกัน
โดเรมอนครับ
อีคิมอีคิม
มึงรู้ใช่ไหมว่านอกโรงเรียนยังมีอะไรสนุกสนุกให้เราทำอีกตั้งเยอะแยะ
อ๋อคิม
ไปกู
อีกคนนึงก็ชื่อม่อนป่ะ
มันบอกว่ามันจะสารภาพรักกับม่อนวันนี้เว้ย
ด้วยตุ๊กตานั่นน่ะนะ
พิมรักม่อนนะ เป็นแฟนกันนะ
อ่ะเสียงได้
ม่อนไม่ต้องสนใจเราก็ได้นะ ถ้าม่อนไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับเรา
นึกว่าจะไม่พูดซะแล้ว
ที่ผ่านมากูใช้ชีวิตแบบมองไปที่เป้าหมายอย่างเดียวเลย แต่พอมาเจอมึงกูถึงรู้ว่าจริงๆ ชีวิตของกูตอนนี้ก็มีความสุขดี แล้วกูก็ชอบชีวิตตอนนี้มากด้วย
กูก็ชอบเหมือนกัน
หมายถึงชีวิตตอนนี้ใช่ไหม เอาเอา
คราวนี้มึงได้เยอะกว่าทุกครั้งเลยนะเนี่ย
กูขอรางวัลหน่อยได้ปะ
ม่อนเป็นแฟนคนแรกของเราเลยนะ แล้วก็เป็นจูบแรกของเราด้วย
แล้ว
ปาร์ตี้แบบในหนังฝรั่งชัดๆอ่ะ
เออเออในหนังฝรั่งชัด
คืนเนี้ยทวงของรางวัลแน่
ๆเอาเอา
ถ้ากูทำได้ กูจะหยุดเวลาไว้เว้ย กูจะให้มึงอยู่กับกูไปตลอด
เขาอาจจะคิดว่าอนาคตของเขาไม่ต้องมีม่อนอยู่ด้วยก็ได้
ไปไหนอ่ะ
กูไม่ได้มีค่าพอขนาดที่มึงจะเอาอนาคตดีๆมาแลกหรอก
ยังต้องมีดราม่าเนาะ
ครูเชื่อนะ
<laughs> ยังคงต้องมีอยู่
ว่าเชนดีพอที่กิจจะทำทุกอย่างเพื่อที่ไม่ให้เสียเชนไป
พิมรักม่อนนะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
นี่ฉีดน้ำหอมเหรอ
จะได้ตัวหอมๆไง เผื่อจะได้มีคนมากอดมั้ง
ใครจะกอด
เอาเอาเอากอดเลยหลังจากใครจะกอด
นี่ไงใครกอดก็ไม่รู้
นี่ไง โอ้ย ลุกมิก ใช่ไหม วันอาทิตย์ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official Trailer นะครับซีรีส์ Boys in Love นะครับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะทุกคนโอ้โหดูแล้วมันก็กระชุ่มกระชวยนะทุกคนด้วยความที่แบบแคสน้องๆเนาะทุกคนเลยน่ารักมากเลยอ่ะเออแล้วก็เอาจริงๆจริงๆใน trailer เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นอะไร มากมายนักเนาะแต่ก็ด้วยใน อ่าจะว่าไม่มากก็มากอยู่อะ <laughs> สรุปมากหรือไม่มากก็มากอยู่แต่ก็อ่ะไม่หลากหลายแล้วกันเพราะว่าจาก pilot ที่เราได้เห็นเนี่ยเราได้เห็นแบบ moment ของหลายๆอ่าหลายๆคู่เนาะไม่ว่าอ่าทางของอ่าเคนกับพอพอเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นตรงนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของอ่าป๊อตกับปาแปงอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ใน trailer เนี่ยเราเห็น moment สองคนเนี้ย สองคู่เนี้ย แอบน้อยไปนิดนึงแต่เราคิดว่ามันเป็นความน้อยที่แบบ มันเป็น secret อะนึกออกใช่ปะ <laughs> มันจะน่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์อะเราคิดว่าเนาะเพราะว่าอ่ะฉากที่เขาตัดมาให้เราดูนิดนึงอะมันก็น่ารักมากแล้วอะฉากที่คุณครูสองคนเขาเหมือนจะให้รางวัลอะไรกันสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ ของอ่าเคนจิกับพอพอก็คือน่าจะเป็นซีนที่แบบเหมือนไปปาร์ตี้เล่นเกมแล้วก็อาจจะต้องแบบถูกสั่งให้ทำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะตรงนั้นเราเห็นแค่นั้นนะสำหรับ trailer มาของ moment ของสองคู่นี้นะครับส่วนอ่าคู่ของอ่าลุคกับมิกเนาะนะน่าจะเป็นลุคมิกแล้วล่ะพอตอนแรกเราก็เอ๊ะมิกลุคเหรอวะหรือยังไงวะ <laughs> อย่างนี้นะแต่พอมาดู trailer เนี่ยอ่ะลุคมิกแน่นอนฟันธงนะ <laughs> ด้วยแบบความเคมีเนาะตัวละครของ ของน้องมิกเองเนี่ยน่าจะเป็น ตัวละครที่แบบเป็นเด็กเรียนแล้วก็อ่าอาจจะต้องแบบหาเงินด้วยเพราะว่ามีเป้าหมายมี goal ไว้ว่าจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกอาจจะต้องใช้เงินเยอะซึ่งอาจจะต้องแบบทำนู่นทำนี่เยอะจนแบบไม่มีเวลาไปใช้ชีวิตของวัยรุ่นเลยอะไรเงี้ยจนแบบเขามาได้งานที่จะต้องมาติวให้กับเพื่อนเขาคนหนึ่งซึ่งก็ได้เงินเยอะอยู่เนาะก็แต่ด้วยคนเนี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบ อาจจะ สนุกสนานกับชีวิตมากเกินเกินไปอะไรเงี้ยพอสองคนได้มาอยู่รวมกันมันก็น่าจะเป็น ส่วนผสมแบบที่ลงตัวเนาะอีกคนก็เติมแบบในส่วนของที่ขาดอะไรเงี้ยแต่ใดๆก็คือเคมีก็ดีเนาะ เคมีดีดีตั้งแต่ตั้งแต่เราเห็นใน ไพลอตอะพอมาดูอันเนี้ยก็คือแบบดีเลยอะเออ <laughs> มีความแบบว่าความ character ที่มันต่างกันแล้วก็เป็นอ่าลักษณะของ character ตัวละครที่ต่างกันด้วยนะหมายถึงทั้งตัวชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในซีรีส์เนาะมันก็เลยดูเป็นแบบอะไรที่แบบน่ารักอะเออนะครับเป็นอีก life story หนึ่งที่น่ารักเนาะแล้วก็ตัดภาพมาอีกคู่หนึ่งเนาะก็คือโชกุนกับแอสตันใช่ป่ะเออเรายังไม่เคยเห็นอ่าการแสดงของ แอสตันเลยเนาะเพราะว่าอย่างโชกุนเนี่ยเราจะได้เจอน้องมาใน My Love Mix Up แล้วใช่ป่ะแล้วเราก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวน้องจะต้องมี partner แน่นอนเพราะว่า type น้องอ่ะถ้าเป็น บี แอล อ่ะน้องน่ารักมากไงเออแล้วก็อ่ะพอรู้ว่าเราได้ partner มาเป็น อ่าเป็นแอสตันเนาะก็แบบดีดีแล้วแล้วก็เห็นเคมีเขาตั้งแต่ pilot แล้วอ่ะคือดีมากเลยอ่ะน่ารักมากซึ่งอ่ะสองคน สี่คนเนาะน่าจะมีมิกเอ้ย มิกน่าจะเป็นเพื่อนเขามั้ยมิกน่าจะเป็นเพื่อนกับโชกุนปะ เขาชื่ออ่ะมีชื่อเชนเชนเชนใช่ป่ะอ่าโชกุนชื่อคิมแล้วก็ เชนคิมเปอร์เปอร์ก็คือน้องเคนแล้วก็ต้าก็คือน้องพอพอเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกันสี่คนแล้วก็อ่าตอนนี้ก็คือเรียนปีสุดท้ายละก็คือม หกใช่ป่ะแล้วเหมือนตัวแอสตันเนี่ยที่ชื่อม่อนเนี่ยเขาก็เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็ในขณะนั้นแต่เราไม่แน่ใจว่ากิจเนี่ยลุกเนี่ยเขาอยู่ห้องเดียวกันกันหรือเปล่านะแต่ใดๆก็คือ อ่าคุณคุณคิมเนี่ยเขาก็แบบว่า อกหักมาเรื่อยมาอะไรอย่างเงี้ยจนเนี่ยพอมาปีเนี้ยปีสุดท้ายเขาก็อ่ะได้มาเจอเพื่อนใหม่ก็คือมอนนั่นเองแล้วเขาก็แบบอ่ะ เห็นแล้วเขาก็คงปิ๊งอ่ะเขาก็คงตามจีบก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ก็คือแบบตามจีบกันขอเป็นแฟนเป็นแบบความรัก ใสๆอะไรอย่างงี้เนาะ ชอบซีนที่แบบว่าเขา เขาไปเข้าชมรมเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ละคนก็บอกให้บอกชื่อหนังสือที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคิมก็บอกว่าเขาชอบหนังสือโดเรมอนพอมานั่งดูอ๋อ อ่า ตัวของแอสตันเขาเล่นเป็นมอนนี่หว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก เนาะแต่ใดๆเลยด้วยความสดใสความน่ารักความชุลมุนของบรรยากาศภายในโรงเรียนแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องที่จะต้องดราม่าอยู่ซึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของ ครอบครัวเลยแหละทั้งสองฝั่ง ทั้งสองไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะใช่ทั้งสองคู่น่าจะ น่าจะจะเป็นคู่ของ อ่าคิมมอนน่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วส่วน เรื่องของ อ่าคอนฟ lict ของกิจเชนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของนั่นแหละเรื่องของไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเรื่องของการปรับทัศนคติกันอะไรเงี้ย มากกว่าเนาะแต่ก็คือดูดราม่าแล้วก็ <laughs> หนักหน่วงอ่ะมันจะนึกย้อนไปถึงตอนที่แบบว่าเราเอ็นดูเด็กน้อยใน อ่าแฟนผมเนาะแล้วเราก็ เอ่อเอ็นดูน้องเราก็คือไม่อยากให้น้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบเพราะพวกเนี้ยเวลาที่เขาเป็นตัวละครที่เวลาสดใสเขาสดใสมากนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาแบบหม่นๆเราก็จะรู้สึกเฟลไปด้วย <laughs> รู้สึกนอยไปด้วยอ่ะเออนึกออกว่าก็เลยแบบอ่ะโอเคก็น่าจะต้องมีแบบดราม่ามาให้แบบกรุบกริบแหละเพราะว่า เนาะ ตามสไตล์ <laughs> ทุกคนก็เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะได้ผู้กำกับซีรีส์ก็คุณเป็นคุณวสุเทพเกตเพชรนะทุกคนก็อ่ะจากผลงานที่ผ่านมาของคุณวาเนาะเราก็ ไม่คงไม่ทำให้เราผิดหวังหรอกเพราะว่าแต่ละเรื่องคือ ดีงามทุกเรื่องเลยเนาะแล้วก็ได้ทีมภาพดีมาทำด้วยนะทุกคนก็ติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับอ่าเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะทุกคนไปรับชมกันได้นะครับเขาก็จะออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์นะฮะเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะแล้วก็ดูออนไลน์ได้นะฮะเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับบนแอปพลิเคชัน iQIYI หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นนะครับแล้วก็เริ่มตอนแรกนะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้แล้วนะทุกคนก็หลังจากเล่นสงกรานต์มาสนุกๆเนาะเราก็มาสนุกสนานกันต่อกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ